คณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ พันตำรวจเอกวรวัฒน์มะลิผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพล พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจและครอบครัว ได้กำหนดจัดกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา ในวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มี สอง กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่ หนึ่ง พิธีอุปสมบทหมู่ข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรพล จำนวน สิบสอง รูป ที่วัดมิ่งเมืองพลาราม อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม จัดขลิบผมและปลงผมนาค แห่นาครอบเขตเทศบาลเมืองเมืองพล และนำนาคไปอุปสมบท กิจกรรมที่ สอง เป็นพิธีเปิดศาลาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษามหาราชา ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม โดยเป็นการจัดสร้างศาลาที่พักให้กับผู้มาติดต่อราชการ ทางด้านทิศเหนือและทิศตะวันออกของสถานีตำรวจภูธรพล จำนวน แปดสิบ ที่นั่ง ตลอดจนสร้างห้องน้ำสำหรับบริการพี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการติดต่อราชการ เป็นห้องน้ำชายหญิงจำนวน เก้า ห้อง และห้องน้ำสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุจำนวน หนึ่ง ห้อง เพื่อให้พี่น้องประชาชนที่มาติดต่อราชการ ได้รับความสะดวกสบายในขณะที่มาติดต่อราชการที่สถานีตำรวจภูธรพล